ไม่ใช่
วันนี้
คนที่ขับจานไก่แต่พวกเลอาต่างหาก
วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้ว แล้ววันนี้ผมจะมา react Skibidi Toilet Zombie Universe อี พี ยี่สิบสอง โย่เรามาดูกันครับว่าในนี้มันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ในฉากแรกโอ้ เพราะว่าพาฟ้าไปที่ไหนเนี่ยเออ ที่ฐานไททันเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยกับดักเหรอ ว้า เออเออเฮ้ยมันขับทำไมอ่ะ ฮะ โอเคกีแมนตกแล้ว ที่ผมรู้ๆมันเป็นศัตรูกันไม่ใช่เหรอทำไมอันนี้ Skibidi Toilet มันเข้าไป ที่ Cameraman แล้วทำไม Skibidi Toilet ไม่โจมตี ที วี Man อ่ะแล้วเส้นเลือดด้านบนมันคืออะไรเหรอ ไม่รู้ดิครับ ฮะอ่าอันไม่มีใบประกันใช่ไหม โอเคแล้วยังไง เฮ้ย พี โอ วี Man ว้าย โล่งอกไปหน่อย ไอจีเหลืองมาช่วยได้ทัน ไททันเคเมล่าเหรอไททันทีวีแมนด้วย แล้วพวกมันไปอัปเกรดตอนไหนอ่ะ เดี๋ยว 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 ดูกันนิดนึง บอกว่าหยุด เกิดอะไรขึ้นอะไรแบบนี้ ฉันร่วมมือกันให้ ฟ้า